สวัสดีครับผม รายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ นุ้ยพระบ้านนะครับ EP ที่ 137 ครับ คลิปนี้นะครับ พระเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับ มานำเสนอทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็ QR code นะครับ สแกนนะครับ รับชมพระเก่าๆสวยๆกันนะครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ รายการแรกเป็นแผ่นปั๊มเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ สวยงามมากนะครับ แผ่นปั๊มนะครับ ตั้งหิ้งบูชานะครับ เมตตาค้าขายสุดยอดครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ผิวเก่าๆสวยๆนะครับ แผ่นปั๊มพระพิฆเนศครับ เจ้าของเดิมนะครับ ติดฝาบ้านบูชาอยู่นะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยติดรถติดลานะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วก็พระโคนสมออยุธยานะครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักปิดทองเก่าอายุ 700-800 ปีนะครับ เป็นพิมพ์หายากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ปางห้อยพระบาทนะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวยสมบูรณ์มากๆครับ เป็นพระกุโบราณยอดนิยมนะครับ คนรุ่นเก่านิยมสร้างพระใหญ่ๆกันนะครับ พระโคนสมออยุธยาเนื้อดิน รักและทองนะครับ เก่าสวยแห้งๆครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ พระโคนสมออยุธยา สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆครับ ต่อกันด้วยพระเก่าโบราณนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ กุวังหน้านะครับ เป็นการสร้างและบรรจุกุนะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวยสมบูรณ์พร้อมตลับสวยๆนะครับ งดงามมากๆนะครับ เป็นพิมพ์แปลกและโบราณนะครับ พระสมเด็จวังหน้านะครับ สร้างโดยองค์สมเด็จโตนะครับ ตามประวัตินะครับ นำไปบรรจุกุนะครับ วังหน้าโบราณนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผสมมวลสารนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พร้อมตลับนะครับ พร้อมใช้ ด้านหลังก็เก่าเดิมๆนะครับ พระสมเด็จวังหน้าครับ ยอดนิยมนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยลงรักปิดทองเก่าครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ พร้อมใช้นะครับเลี่ยมพลาสติกเก่ามาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ หลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมสุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะการติดตามนะครับ การกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พระเนื้อผงน้ำมันครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยยุคแรกๆนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามก็มีเข้ามา2รายการนะครับรายการนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงน้ำมัน มีค่าแป้งโรยพิมพ์ยังอยู่นะครับเป็นพิมพ์สวยและสมบูรณ์มากๆยุคแรกๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หลังพระศิวลีนะครับ เมื่อสักครู่นะครับสมเด็จแหวกม่านหลังแม่ธรณีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระศิวลีเมตตาค้าขายสุดยอดเช่นกันครับ ยุคแรกนะครับเนื้อผงน้ำมัน หลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังเมืองเพชรนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำเก่าสวยสมบูรณ์ครับ หลวงพ่อทองสุขยอดนิยมนะครับ ด้านหลังก็สวยเดิมนะครับหลังยันนะครับ2498ครับ เหรียญลมดำนะครับไม่ค่อยเจอนะครับนานๆจะมีเข้ามานะครับพศตรงนี้นะครับ2498สวยคมชัดนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับเพชรบุรีครับ ที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะครับ วัดตโนดหลวง ด้านหลังก็ด้านหน้านะครับ สระอิลอยนะครับตรงนี้นะครับอินทโชโตนะครับ เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับอิลอย สวยงามมากนะครับเกจิยอดนิยมเมืองเพชรครับ ต่อกันด้วยพระชัยวัฒน์นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อสำริดนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ ยุค 2450 กว่าๆนะครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อสำริด ผิวน้ำตาลเข้มๆนะครับ รูปหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม หล่อช่อนะครับงดงามมากครับ พระชัยนะครับยอดนิยมครับหลวงปู่บุญ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม สวยเก่าและสมบูรณ์นะครับมาใหม่ๆ เนื้อสวยงามมากนะครับชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ หล่อช่อนะครับรอยเลื่อยนะครับ จะเห็นความเก่าชัดเจนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสวยสมบูรณ์ครับพระชัยวัดหลวงปู่บุญ จังหวัดนครปฐมนะครับยุคแรก แล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนานๆมาทีนะครับเนื้ออัปปาก้ายอดนิยมปี08เหรียญเสมานะครับ ปี08นะครับเนื้ออัปปาก้าครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้ประสบการณ์สูงครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ สวยมากนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมสุดๆนะครับ หน้าที่การงานนะครับก้าวหน้านะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีครับมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็เหรียญเก่าหายากนะครับนานๆมาทีนะครับ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สวยคมชัดนะครับ เหรียญบางๆเก่าๆหลวงพ่อจงยอดนิยมนะครับ2485ครับเหรียญหน้าใหญ่ รุ่นนี้จะมีเหรียญหน้าใหญ่และหน้าเล็กนะครับ หลวงพ่อจงยอดนิยมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สวยมากนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ2485ครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาสามเกลอนะครับ เนื้อสำริดนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ นานๆมาทีนะครับ มาใหม่ล่าสุด พระปิดตาเก่าโบราณยอดนิยมครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ใต้ฐานนะครับ มีเลขหนึ่งไทยนะครับ เป็นยันอุบากองเก่า พระปิดตาเนื้อสำริดครับ ผิวเข้มๆนะครับ ผิวกลับดำนะครับสามเกลอครับ วัดพะเนียงแตก สุดยอดเกจิเก่านะครับ ยุคโบราณอายุ100กว่าปีนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับลำดับที่1นะครับ ของคลิปนี้นะครับ พระสมเด็จลงรักเก่า สวยสมบูรณ์นะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระสมเด็จรักเก่าๆแห้งๆเดิมๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวย และงดงามมากนะครับ EP ที่ 137 นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย รักแห้งๆเก่าๆเนื้อหามวลสารนะครับ สุดยอดนะครับ องค์ที่1นะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ องค์นี้เนื้อเทานะครับ มีคราบนวลดินนะครับ คราบเก่าเดิมนะครับ พระสมเด็จนะครับคราบแป้งนะครับ เป็นคราบแป้งเก่านะครับ แห้งติดองค์พระนะครับ พระสมเด็จเนื้อเทา เป็นพิมพ์พระประธานยอดนิยมนะครับ ซุ้มครอบแก้วเสน่ห์เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระสมเด็จเนื้อเทาองค์ที่2 ของรายการพระสมเด็จนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆงดงามมากนะครับ องค์ที่2ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ เก่าๆเดิมๆเช่นกันนะครับ พระองค์นี้น่าจะลงกุครับ มีคราบกุนะครับ ด้านหน้าจะเห็นเยอะนะครับ ด้านหลังก็มีคราบเก่าเดิมนะครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งเก่าสวยครับ องค์ที่3ให้ชมกันชัดๆนะครับ ความเก่าและความสวยนะครับ พระสมเด็จ ข้าวกุเก่าสวยงามมากนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับ รายการพระสมเด็จ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิชื่อดังภาคอีสานนะครับ หลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือ เพื่อเจอลูกศิษย์นะครับ หลังมีจานนะครับ สุดยอดหายากครับ เกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเหรียญเกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งของวงการนะครับ สวยมากนะครับ หลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับ สร้างเมื่อปี 2517 มีจานนะครับ มีจานเก่าเต็มหลังนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือ เหรียญดีประสบการณ์สูงนะครับ สวยมากครับ แล้วก็เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมครับ นานๆจะเจอสักเหรียญนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อทาครับ นครปฐม พิมพ์ซุ้มกอนะครับ 2450 นะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองแดง เนื้อออกสำริดนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ จังหวัดนครปฐมหลวงพ่อทายอดนิยมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆสวยๆและงดงามนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ จอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ด้านหลังมีรอยตะไบนะครับ แต่งเก่านะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมสภาพยังสวยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หล่อหูขวางปากปิงนะครับ ตามตำรานะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ สวยงามมากนะครับ มีหน้ามีตานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ ทั่วประเทศนะครับ พระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อชินครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ บัวฟันปลานะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่า หลวงปู่ศุขเหรียญหล่อโบราณครับ มีจานด้านหลังนะครับ ประหลอดเก่าๆแห้งๆครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เหรียญหล่อเนื้อชินตะกั่ว บัวฟันปลาสองชั้นนะครับ ยุคแรกๆนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ หลังลายผ้านะครับ มีจานเก่าสวย คลาสสิกมากๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ 062-0176742 ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ สวยมากๆครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมทางภาคอีสานนะครับ สุดยอดหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นเหรียญของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านใดที่ชอบและสนใจนะครับ เหรียญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ จังหวัดมหาสารคาม เป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เหรียญพระพุทธ สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเก่า เดิมๆนะครับ คลาสสิกมากครับ เหรียญพระพุทธยอดนิยมครับ ด้านหลังนะครับ จะมีตัวหนังสือบอกนะครับ ที่ระลึกนะครับ ในงานสร้างพระประธานนะครับ วัดเหนือจังหวัดมหาสารคามเมื่อปี 2473 ครับ น่าจะเป็นเหรียญเก่าที่สุดนะครับ ของเมืองมหาสารคามนะครับ เผื่อเจอลูกศิษย์นะครับ อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ยังสวยนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูง ปิดท้ายรายการนี้นะครับ ด้วยพระสมเด็จกุเก่ายอดนิยมของจังหวัดนนทบุรีนะครับ สมเด็จยันวานะครับ เก่าๆโบราณบ้านๆครับ มาใหม่ๆนะครับ เผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จยันวา ซึ่งเป็นพระกุโบราณนะครับ กุวัดเฉลิมพระเกียรติ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยเก่า พระสมเด็จยันวายอดนิยมนะครับ เนื้อแห้งมากๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ ช่วงยุคต้นรัตนโกสินทร์นะครับ อายุก็ร่วม 200 ปีนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับ หนุยพระบ้านยอดนิยมนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับ ส่งภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ทักหรือโทรนะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ละรายการนะครับ เก่าๆสวยๆทั้งนั้นนะครับ EP ที่ 137 ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ